บอกแล้วก็ไม่เชื่อ มีปัญหาขึ้นมา ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้ว
เฮ้ย ตำแรงขนาดนี้ครกได้แตกกันพอดี
โอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอกว่าครกมันจะแตกมือฉันเนี่ยจะพังอยู่แล้วปอกทั้งหอมตำทั้งพริก แสบมือไปหมดแล้วเนี่ย
ไหน ขอดูหน่อย
คุณทำอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย
คุณเอาของพวกนี้มาทำอะไรอ่ะ โดยเฉพาะเกลือ
เอามือมา คุณย่าผมบอกว่าถ้าแสบมือเพราะพริกเนี่ยให้เอาเกลือมาถูแล้วก็เอาสบู่ล้างมันจะได้หาย
เคยพอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้ ทุกเรื่องก็ดูเหมือนจะเข้าใจ ฉันไม่ต้องพูด
แล้วเรื่อง โจรที่มาขโมยผ้าคุณจะจัดการยังไง
คุณอยากให้ผมจัดการยังไงล่ะ
ถ้าตอนนั้นคุณไม่เข้ามาช่วยฉันนะฉันโดนหมอนั่นปาดคอหมกดงกล้วยไปแล้วโทษสถานเดียวเลยนะ แต่มาคิดดูแล้ว เขาก็คงไม่ได้ตั้งใจ คนเราเวลาลำบากเข้าตาจน จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
เหมือนคุณสินะ ผมก็คงให้โอกาส สำหรับคนที่ผิดครั้งแรก เอามามันยังไม่เสร็จเลยนะเปียกอยู่เห็นไหมเนี่ย ดีขึ้นไหม
อืม
ปี มาเฮ็ดอย่างในครัว ได้โปรยมีเรื่องสิเว้านำฟ้าวไปสิ
เดี๋ยวผมจะบอกน้ำโปรยก็ได้ครับ ของหลายป่ะนั่น เดี๋ยวผมอยู่ซอยมองนี่ดีกว่าครับ
งานในครัวมันเป็นงานผู้หญิง ผู้ชายที่ซวยใจจังไหน
แต่ที่หนูเห็นเนี่ย เชฟในครัวก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะ
แค่ทำน้ำยาปลากับข้าวต้มโคนแค่นี้ต้องให้ผัวตัวเองช่วย แล้วจะเป็นเมียที่ดีได้ยังไง
หรอคะ เอ๊ะแต่ว่าวันก่อนเนี่ยฉันเห็นคุณแม่ใช้ผ้าพุทธไปปิ้งหมูตำน้ำพริกอยู่เลย เอ๊ะอย่างนี้เขาเรียกว่า เมียที่ดีหรือเปล่านะ
BugabooInter